มีบุญมีอะไรเห็นบ่เจ้ายี่บอยจะฟังเจ้าวันนี้บุญบุญแล้วบุญบาจะได้ซอยเดือชีวิตคนคนหนึ่งห้มีอยู่ชีวิตต่อไปเนี่ยนังย้อนเจ้าไอ้นี่ก็หาวันไปซื้อยาสูบเขาเลยสูบยากแล้วเขามีดีแต่สุขภาพเอาลมหายใจอยู่ต่อไปแล้วเจ้าบ่ใายนี่เขาหนูทุกบ่จะบาปนะเจ้าบ่ายนี่เขาไปซื้อยาสูบเสียยาอัาชิว เอาจากที่เราโมนี้เจ้าเจะได้หมดเลยแค่ไหนบอกหรือว่ายึดฐานชีวิตดีขึ้นกินเราหมดเลยในการกินเราโมนี่บอกอือว่าพังอะไรมันเป็นการถ่าท่าย่องบุคคลมึงดังแถวในผิวในคนพู้นั่นเขามาถ่ายท่ายาเออเขาในการที่เขาสื่อเหล่ากินนะเขาบอกถากุ้งมากกวนาเมื้อโมนี้ มึงเป็นอำนาจไปเขาว่าสินะแต่ถ้าเขาเมาแต่ถ้าเขาเมาก่อนมี่ที่บอกขอเป็นม้าด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องไในเมาก่อนเขากดลงเนื้อก่อนสุดท้ายข่อยังมีชีวิต์หลอดอยู่ยังยังได้กินเหล่าเวทยังได้ไก่ได้กินเหล้าบ่ได้ทธิสำคัญประนันไปบริสุทธิ์ไม่อยากเข้าโคาะกินเลยบริสุทีธิ์ข่อยมียาสูบอยู่ตกลมหายใจของข่อย สำคัญไหยาสูบดียายายาอย่างาตัวนี้ด้อีีโอ้สีสูอย่านี้พ่นคือคอยนี่ให้สูบตัวนี้นี่สมบสูบบริวรนาตัวนี้ตัวนี้ห้องปอหรือห้องแธ่อีซี่เอออีซี่ห้องแธ่หรือห้องปอดโดนปวดปอดจ่าจะนอนจะกินยังกินตัวที่ตัที่ มามิซิบอยจะฟังเรื่องนี่การที่เฮามาอยู่หลายคนมีสี่นี่คือว่าเดี่ยงกบเนาะเลาลงที่ในเดี่ยงกบในสหายเวลาสี่คนเนาะคือเจ้าอันนี้มีชื่อว่าวิไซแต่สกายมีชื่อยกันน่ะยะโบกเกียวก็คอยนะเดี๋ยวนี่นะโบกเกียวจังไลยไม่รักเดี่ยงกบมากจะตองในยาวกี่เดียร์บอกเวลาบอข้อนี้ก็เอ๊อ ผมบอกินแบบนี้จะกระต้องไหนกินผมบอกได้กินนะเนี่ยผมบอกินกบผมบอกกินกบเหลี่ยงบมกินยูตอนบาทันได้เดียกแต่ถ้าตอนเดียกอยากจะกระตองได้กินที่เก่าไม่บอกไกลจะบอกเมนบอกแม่นบอกเมนบอกเมนบอกหลัแล้วไอ้เออไม่ยอมกินเลยอหลับเออเดี๋ยวมึมีปัญหากับกูมึเจออีกกูหมกลุนจะมาซักถัดมึงมีเดี๋ยวกูมึงสีนาวไอตี้ปากขนาดเออคุดคุดใบตี้นี่ โบพูดบอกกมไบตีนี่ยาไม่เหลืองก็ฟูม้าตีนก็ไปถวยทุกใบผงแบงกันโมดไปสีด um ังตอนสาวตอนแดงอีไหคือมึงดังตอนแดงมานน้มืออ่นสาวฝกซอมล่างแต่มันยืมเกลือกูไปมันท่นมาทรงยืนี่ิกูสีไปเห็ดเบี้ยกูน่เกล็ดใส่พี่ดีเอาเสียไปดิพีนีีไก่ป้ามันอยู่ไหนะไรอะไก่มันไข่ไงเดี๋ยวไปจับไก่กู

แค่คิดข้อผิดน้องจาลุกลาไม่ได้ลงทางมาแต่ใช้ผูลงทางมาแต่สารวัดรลงทางไมสร